เขายกตั้งงามไปหยอดโอ้ย
ถ่ายทอดสดด้วยร้อยหนึ่งด้วย ใครไม่รู้จักชีโร่
ปาดเดี๋ยวนี้แม่ เวลา ได้ชนะ บ่ได้คอยไปลง เวลาแพ้โอ้ย ไปกันบ่ได้เนาะ เศร้าเศร้า
ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามานะตอนนี้ครับ เราเจอกันอีกครั้งที่สนามปีนังคลองเตยนะครับเป็นตะกร้อสองสองนะครับ เป็นเจ้า ชีโร่จับคู่กับป๋าหนาวนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเจ้า อุ้มกับโอโรโน่นะครับ ฝั่งเจ้าชีโร่กับป๋าหนาวข้ามได้สองนะครับ ฝั่งเจ้าโอโรโน่ข้ามได้คนเดียว โอโน่เสิร์ฟมาจะอุ้มเปิดหัว ป๋าหนาวยกเข้าไปจุ ชีโร่หยอด จะอุ้มยก โอโน่ซันแบ็กมาเอาเรียบร้อยดี ทักทายทั้งห้าท่านนะครับตอนนี้ สามต่อหกนะครับโอโน่เสิร์ฟมาชีโร่เปิดหัว ป๋าหนาวยกเข้าไปชีโร่ว่าไงมงไปหาเจ้าอุ้มมงใส่นิดนะครับ
เอาอีกแล้ว
สี่ต่อหกนะครับเอาเสิร์ฟมาป๋าหนาวเปิดหัว เอายกมงไปจะอุ้มเปิดหัว โอโน่ว่าไงเตะมาชีโร่เปิดชีโร่ยกป๋าหนาวเรียบร้อยดี
บาด สุดขาพอดีแล้ววะ
เจ็ดต่อสี่ครับชีโร่เสิร์ฟไป โอโน่เปิดยกก็มา เรียบร้อยดี สี่ต่อเจ็ดเอาเสิร์ฟมาป๋าหนาวเปิด เอาอุ้มยกเข้ามาโอโน่ว่าไงยกล้น ทางเจ้าชีโร่กับป๋าหนาวแต้มขึ้นนำอยู่นะครับที่เจ็ดต่อสี่ เจ็ดต่อสี่ครับเอาเสิร์ฟไปจะอุ้มเปิดหัว โอโน่ยก เตะเข้ามาแปรกลับมานะครับ ป๋าหนาวเปิด ชิโร่มงหยอดจะอุ้มเปิดโอโน่มงว่าไงเขียวเรียบร้อยดี สี่ต่อเจ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมา เปิดป๋าหนาวยกว่าไงชิโร่มงดีนะครับ แล้วมันขายยังขายลูกชิ้นอยู่ไหม ขายลูกชิ้นมั้ง เจ็ดต่อสี่เสิร์ฟไปเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ สี่ต่อเจ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิด โอโน่ตามขึ้นมาเป็นห้าต่อเจ็ดนะครับตอนนี้ ขยับมาทีละแต้มนะครับ อ่าเจ็ดเอาเสิร์ฟมาป๋าหนาวเปิดหัวป๋าหนาวยกขึ้นไป ชิโร่ว่าไงมองมาข้างหลังจะอุ้มเรียบร้อยดี
โอโรโน่
เจ็ดต่อห้าเสิร์ฟไปโอโน่เปิดหัว จะอุ้มยกเข้ามาโอโน่ว่าไงมองมาหาชิโร่ชิโร่วิ่งตามไม่ทัน ห้าต่อเจ็ดนะครับ เสิร์ฟมาเปิดหัว ยกกลับไป แปะไปนะครับ จะอุ้มเปิด เรียบร้อยดี เอาละครับไล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้ม เป็นหกต่อเจ็ดนะครับ เปิด ป๋าหนาวยกว่าไงมองไปเรียบร้อยครับมงใส่เน็ตแต้มเท่ากันนะครับเจ็ดต่อเจ็ด
ป๋าหนาวป๋าหนาว
เปิดเรียบร้อยดีนะครับชิโร่เปิดแตก
เอาอีกแล้ว ชิโร่เข้าขั้นเหมือนเดิมแล้ว
แปดต่อเจ็ดนะครับ เอาชิโร่ว่าไงมองไปหาเจ้าอุ้มเรียบร้อยดี เจ็ดต่อแปดนะครับเอาเสือไปเปิด เอายกเอาว่าไงยกหล่นนะครับชิโร่ว่าไงป๋าหนาวยกขึ้นไปชิโร่มง
อีกแล้วชิโร่อีกแล้ว
แปดต่อแปดนะครับเราจะอุ้มเปิดเขา โอ้โน่ว่าไงเขียวมาเรียบร้อยดี
พี่เหมือนทางนู้นเลยพี่ พี่เหมือนทางนู้นเลย
เอาเจอมาป๋าหนาวเปิดเอา
หนาว
เก้าต่อแปดเอาเสิร์ฟมา เปิด เอายกชิโร่ว่าไงมงเรียบร้อยดี
ปาชิโร่ เสียเลยว่ะ
เสิร์ฟไปจะอุ้มเปิดหัว โอโน่ยกขึ้นมาโอโน่ไม่มงมาข้างหลังเรียบร้อยแล้วครับขาหนาวขยับไม่ทันนะครับขาสั้นๆ เก้าแปดนะครับ เอาชิโร่เปิดเอาเปิดแตกเข้าไป โอ้ดูว่าไงมงยอดป๋าหนาวเห็นยกขึ้นไปป๋าหนาวซันแบ็กเรียบร้อยเอาโดนเจ้าอุ้มเกี่ยว
ปาด
แปดเก้านะครับเอาเสือไปจะอุ้มเปิดหัว อุ้มมันต้องเปิดไปหาเจ้าหน่อยอุ้มเปิดได้ลูกเดียวเปิดบล็อกเดียว
อ๋อได้ป๊อกเดียวสิ
เออแต่ก็มันโดนล็อกเหลี่ยมอยู่ เก้าต่อเก้าเอาเสิร์ฟไปเปิด ยกเข้ามาว่าไง เรียบร้อยแล้วครับแบบเนี้ย อันนี้ข้ามที่สองคนอันนี้เสิร์ฟได้คนเดียว ทางนู้นข้ามได้คนเดียวเสิร์ฟได้คนเดียวไอ้อุ้มเปิดได้ป๊อกเดียวอย่าหลงเหลี่ยมแต่ก็มันลามันอ่านเหลี่ยมหลงกันอ่ะมันเตะกันงงๆอยู่บางคน
หานอกแล้วหลุม
เก้าต่อเก้าครับเสิร์ฟมานี่นะครับ
เอ้า จวด
อุ้มเปิดไปโอ้โหว่าไงมงมาเรียบร้อยดี สิบต่อเก้านะครับเอาแล้ว เอาเสิร์ฟมาป๋าหนาวเปิด ป๋าหนาวยกเข้าไปชีโร่ว่าไงโมงไม่หาจะอุ้มเปิดป๊อกเดียวเรียบร้อยออกหลังสนามไป ฝั่งเจ้าชิโร่กับป๋าหนาวข้ามที่สองคนนะครับ แต่สืบได้เฉพาะชิโร่คนเดียว
ชิโร่
ฝั่งนู้นจะอุ้มเปิดได้ป๊อกเดียวโอโน่แลกข้าม
โรโน่ลูกบ้านแท่น
อุ้มเปิดหัวโอโน่ยกขึ้นมาโอโน่ว่าไงเตะมาป๋าหนาวเปิดป๋าหนาวยกชิโร่ว่าไงมงหยอดจะอุ้มเปิด เรียบร้อยแล้วครับ แต้มเท่าแล้วครับตอนนี้เอาแล้ว
วัดหัวใจอีกแล้ว
แล้วก็แต้มเท่าสิบต่อสิบ เอาเสือไปจะอุ้มเปิด โอโน่ยก แปรข้ามาป๋าหนาวเปิดหัวป๋าหนาวยกเข้าไปชิโร่ว่าไงมงเรียบร้อยดี เอาแล้วครับสิบเอ็ดแล้วครับ
เฮ้ย
แต้มไล่ขึ้นมาแซง
นั่น เป็นไดได้จังหวัด เดี๋ยวร้อยนึง ฮะ เลยเสียเอาหมด
สิบเอ็ดต่อสิบนะครับเกมไม่เกม
ไอ้เสียไปแล้วสามพัน
ออก
นั่น นั่นมาคนเดียวสิ ฮะ อะไรไอ้ เออเออเดี๋ยวค่อยนี่กัน
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเสิร์ฟมา เปิดเอายกชิโร่ไงมง เรียบร้อยดี
การ การมาคนเดียวสิ โอ้ไอ้ หมดเงินแล้ว
สิบเอ็ดต่อสิบครับเสือไปโอโน่เปิด จะอุ้มยก โอโน่มงมาเรียบร้อยดีนะครับป๋าหนาว สิบต่อสิบเอ็ดนะครับป๋าหนาวเปิดหัว ป๋าหนาวยกขึ้นไปชิโร่ว่าไงแปรข้ามไปจะอุ้มเปิดหัวมาโอโน่ยก
โอโรโน่ เมือง
ปาดมานะครับโดนเจ้าเอาแล้วครับ ว่าไงยังไม่เสียครับจะอุ้มเปิดโอโน่ปาดมาเรียบร้อยดี
เอาแล้ว
เอาแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
เอาแล้วครับ ทางนู้นเป็นได้เปรียบแล้วทีนี้ ตายอย่างเดียวตอนนี้ ตายอย่างเขียด ปากเดียวทางนี้ตายอย่างเขียด
ทาง เจ้าอุ้มกับเจ้าโอโน่จะได้เปรียบนะครับเป็นฝ่ายเสิร์ฟจะปิดเกมได้ในลูกแรกหรือไม่
ทางนี้จะตายอย่างเขียดตอนนี้
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเอานี่นะครับ
เฮ้ย
จบเกมนะครับป๋าหนาวกับชิโร่ก้ากันเอง
โอ้ย
จบไปแล้วครับเจ้าอุ้มกับโอโน่ชนะป๋าหนาวกับชิโร่ไปสิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ